พาหุงสหัสสมปิเนมิตสาวุทานตังคลีเมกรังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสาภลาติงโกรัมปนาลวกมากมตาทยาคังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคจวรังอติมาตบัวตังทาวากิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขีสกาธรรมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังอิวคาพินิยาจินจายทุตวัจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโรปิสมนังอภิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันทพุจกังวิพุทังมหิติงปุเตนะเถระพุจเกนะสมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหทิติพุจเกนะสุทาทหาคังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติ หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย